Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay.
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับมิกกี้คนไทยในอเมริกา ใน MONTHIRA Channel นะคะ ก็วันนี้จะต่อจากวิดีโอที่แล้วเนาะเพราะว่าวิดีโอที่แล้วเรากลัวมันยาว น้องคือมีน้องถามเรื่องของสกินแคร์ไปแล้ว เราก็บอกเรื่องสกินแคร์ไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาบอกเรื่องการแต่งหน้าเนาะเรื่องของแต่งหน้าแล้วกัน เราอายุเยอะแล้ว การแต่งไม่ว่าจะเป็นคนวัยไหนนะคะ ถ้าเราแต่งหน้าหนาเกินเนี่ยหนาเยอะๆโบ๊ะๆมันจะทำให้เราเป็นคนที่มีมีอายุถ้าแต่งหน้าหนาๆเนาะ แต่ถ้าถ้าเราอายุน้อยๆวัยรุ่นเราไม่ต้องแต่งหน้าหนาเลยนะคะ แต่งหน้าบางๆ เพราะว่าผิวเราดีเนาะแต่ถ้าอายุเยอะแบบเราแบบเนี้ย เราก็ต้องลงรองพื้นบ้างเนาะเพราะว่าเราผิวเราไม่ใสเหมือนเด็กแน่นอน ผิวเรามันต้องเหี่ยวแก่ตามเวลาเนาะ มันเป็นมันเป็นเรื่องของความจริง <laughs> เพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องลงรองพื้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่าแต่งหนา ยิ่งเราอายุเยอะยิ่งเราแต่งหน้าหนานะคะ เราจะดูเป็นคนมีอายุ มาอยู่ที่เนี่ยเราเป็นคนแต่งหน้าน้อยมากตื่นเช้ามาบางทีก็ไม่แต่งเลยทาแค่ครีมกันแดด แล้วก็ไปทำกิจกรรมนั่นนู่นนี่เลยเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานเนาะเราไม่ได้ออกไปไหนมานอกจากเราจะไปงานอะไรหรือมีธุระกับลูกค้าเราก็จะแต่งบ้าง วันนี้นะคะ เราจะมาบอกวิธีแต่งหน้าของเรา ที่แบบบางๆแล้วใสๆเลยนะคะ ทาครีมบำรุงแล้วก็ไม่ต้องลงอะไรอะไรเยอะ คือเราจะเห็นคนที่แต่งหน้าใช้คอนซีลเลอร์นั่นนู่นนี่ไฮไลท์อะไรเยอะมาก คือถ้าดูในกล้องเนี่ยมันสวยมากเลยนะคะ แต่ถ้าดูหน้าจริงเนี่ย คือมันจะทำให้เราดูมีอายุ ถ้าคนผิวดีเนี่ยมันจะดูเนียน เนาะแต่ว่าถ้าคนผิวที่มันไม่ดีเนี่ย อย่างเราอะเราไม่ได้ผิวดีร้อยเปอร์เซ็นต์เราอายุเยอะแล้ว มันก็จะดูดูดูหนาๆเหมือนเอาปูนไปฉาบหน้าอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้น ก็ทาบางๆพอ เราแต่งหน้าง่าย ๆนะคะ ใช้ของใช้ Dior นะคะ รองพื้น แต้มไปเลยเนาะ อาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่าเราใช้กล้องเราใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเนาะ ก็ไม่ต้องหนามากเนาะคือเราบอกเลยนะว่าถ้าเราเป็นคนผิวแบบวัยรุ่นอะ ผิวดีๆอะเราไม่แต่งหน้าหนานะเราจะไม่แต่งเลยเราจะ ทำบางๆพอนั่นมันคือมันสวยมากเราก็ใช้เนี่ยค่ะฟองน้ำ นี่นะคะ มันก็จะเนียนขึ้นละ ไม่ต้องไปคอนซีลลงคอนซีลเลอร์อะไรเยอะแยะมากมายเนาะ แต่งใสๆพอค่ะ ขั้นตอนรองพื้นเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะรองพื้นแล้วเนาะ ต่อไปนะคะ เคล็ดลับสำคัญก็คือแต่งหน้าไงไม่ให้ดูหนาเบอะบะนะคะ ก็คือใช้ แป้งฝุ่นค่ะ แป้งฝุ่นลงหน้า หน้าเราจะได้ไม่ดูหนาเนาะ เราใช้ของเอลิเซ่นะคะ บางทีเราก็ใช้ของอะไรนะ Cover Mark อะค่ะ แป้งฝุ่น คือเราสามารถเลือกได้แล้วแต่เราชอบแบบไหน แล้วเรามาดูว่ามันเข้ากับหน้าเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สีของรองพื้นกับสีของแป้งก็สำคัญเนาะ ก็ดูว่าเราว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าเลือกสียังไงให้มันเข้ากับหน้าเราเนาะ ก็คือให้มันขาวให้มันเบลอ ให้มันเบลอเท่ากับหน้าเราหรือขาวกว่าหน้าเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ ก็ตบลงไปแล้วก็ เนี่ยค่ะ ไม่ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากค่ะ แต่งหน้าแบบ เพราะว่าถ้าคนที่ทำงานเราก็ต้องแต่งหน้า โบ๊ะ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 แล้วก็รีบไปทำงานเนาะ เราก็จะอย่างเงี้ยเราเป็นคนแต่งหน้าง่ายๆอย่างเงี้ย อันนี้คอเราไม่ได้ทำอะไรเนาะ <laughs> เพราะว่าเราแต่งหน้าแล้วกัน จริงๆแล้วคอก็ต้องให้มันสีเท่ากันเนาะ นี่เรียบร้อย เห็นไหมคะ หน้าก็จะเนียนแล้วก็สว่างขึ้น แป้งฝุ่นเนี่ยมันก็มีส่วนที่ทำให้หน้าเรา สว่างขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้หน้าเราดูหนาเนาะ เพราะว่าถ้าเราใช้แป้งที่มันหนาๆ แป้งพับหน้ามันก็จะหนาเนาะ เคล็ดลับของเราในการแต่งหน้าที่ไม่ให้ดูหนาเนาะ ถ้าเราไม่ใช้ครีมรองพื้นเนี่ย เราจะใช้แป้งที่ผสมครีมรองพื้นเนี่ย เนี่ยเราชอบของอันเนี้ย เราซื้อของที่อเมริกาเนี่ยค่ะ คือถ้าเราไม่ใช้ครีมรองพื้นเราจะใช้แป้งอันเนี้ย แต่งหน้าเลย ก็คือทาเลย ทาครีมบำรุงครีมกันแดดเสร็จปุ๊บแล้วก็แป้งนี้ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะทาหน้าเราเลย มันก็เหมือนมีครีมรองพื้นอยู่แล้ว มันก็จะไม่หนา แต่ถ้าเราใช้ครีมรองพื้นเนี่ย พยายามอย่าใช้แป้งที่มันมีครีมรองพื้นมาทับ เพราะไม่งั้นมันก็จะครีมรองพื้นผสมครีมรองพื้นมันก็จะหนา แล้วหน้าเราก็จะมีรอยแตกอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถ้าใครไม่อยากใช้แป้งฝุ่นก็ใช้แป้งแบบนี้ก็ได้เป็นตลับ ใช้แป้งแบบนี้เป็นตลับที่ไม่มีครีมรองพื้นหรือมีน้อยมาก มันก็จะทำให้หน้าเราไม่หนาเนาะ แต่ปกติแล้วถ้าเราทาครีมเราทาครีมรองพื้นแล้วให้เราใช้แป้งฝุ่นจะดีที่สุดนะคะ เนี่ยอันนี้เราใช้ของ Bobbi Brown เนาะ มันก็จะเป็นแป้งที่เป็นผงๆหน่อย อันนี้คือมันหมดแล้ว <laughs> เราใช้หมดแล้วเนาะ มันจะเป็นผงๆเลย มันจะมีครีมรองพื้นน้อยหน่อยเนาะ มันก็จะดูใสๆหน่อย ตัวไอตัวตัวทาแต่งหน้าทาอายแชโดว์อะไรของเราอะ เราก็ใช้ของ Estee Lauder คือเราบอกเลยว่าชีวิตเราไม่ได้ fix กับของยี่ห้อไหนนะคะ เราสามารถใช้ได้ทุกยี่ห้อทุกแบรนด์ อันไหนที่เราชอบเราก็จะหยิบจับมาใช้นะคะ อันนี้เป็นเอ่อของ Estee Lauder เนาะ ของ Estee นี่ค่ะ เราก็ใช้มาเยอะแล้วเห็นไหม แหว่งไปแล้ว นี่นะคะ บางทีถ้าเราจะเราเป็นคนชอบแต่งหน้าโทน earth tone เราจะเออ เราบอกอย่างหนึ่งว่าการแต่งหน้ายังไงไม่ให้ดูแล้วมีอายุ แล้วก็ไม่ให้ดูแบบมัน มันดูหลอกตา มันดูเยอะเกิน ก็คือการแต่งหน้าด้วยสี earth tone เราจะแต่งหน้าอยู่สองสีก็คือ earth tone น้ำตาลกับ earth tone สีม่วง เราจะเป็นคนชอบแต่งหน้าแบบนี้ วันนี้เราจะแต่งหน้าไปโทนสีม่วงแล้วกันเนาะ เนี่ยแล้วปกติถ้าเราใช้สีน้ำตาลเนี่ยของเราจะมีแค่สองโทนสีเราชอบเห็นไหม โทนน้ำตาลกับโทนออกม่วงเห็นไหมคะ เนี่ย ของอันนี้ค่ะ เราซื้อจากที่นี่แหละเนาะ มันก็จะเป็นโทน เนี่ยเราเป็นคนชอบใช้สีโทนเนี้ยค่ะ สีพวกออกม่วงๆ สีออกน้ำตาลอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้เราจะแต่งโทนนี้ เราจะใช้ตัวนี้แต่งนะคะ วันนี้เราไม่ใช่เป็นแบบไม่ใช่เป็นยูทูบเบอร์ที่แบบมาสอนแต่งหน้านะ เราจะเอาสไตล์ของเราที่เราแต่ง เราก็จะพูดไม่ถูก เราไม่รู้จะพูดยังไงว่าเราพูดไม่เป็น เราพูดเราจะพูดไม่เหมือนแบบยูทูบเบอร์ที่เขาสอนแต่งหน้าอะไรเงี้ย เราเอาสไตล์เราแล้วกันเนาะเอาตามความเข้าใจเรา เราใช้นิ้วแต่งหน้านะคะ เราเป็นคนชอบใช้นิ้วแต่งหน้ามากๆ เราก็มีแปรงอะไรพวกนี้แต่เราไม่ค่อยใช้ ขั้นแรกเลยเราก็ต้องไฮไลท์สีขาว เพื่อที่จะทำให้ดูตรงนี้เราเนี่ยกับตาแล้วก็คิ้วเรามีพื้นที่เยอะ เพราะคนไทยเนี่ยตรงนี้จะแคบฝรั่งเนอะเขาจะตรงนี้กว้างอย่างนี้เลย กว้างอย่างนี้เลย <laughs> เราคนไทยเราจะแคบแล้วยิ่งเราอายุเยอะอะเราก็จะแบบคิ้วตกค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดาของผู้หญิง อายุเยอะ คือคิ้วจะตกลงมาชิดกับขอบตาอย่างนี้มากเลย เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาตัวนี้ช่วยเพื่อให้มันดูกว้างขึ้นนี่เนาะอ่า นี่นะคะ สีม่วงตัวนี้ลงก่อนเห็นไหม ตัวนี้นะคะ ต่อไปเราก็ใช้สีนี้นะคะ นี่สีนี้นะคะ
คือเราไล่จากสีอ่อนแล้วก็ไปสีเข้มอะค่ะ
ต่อไปก็จะใช้สีนี้ สีนี้นะคะ
ใช้นิ้วค่ะ ไม่ต้องใช้อะไรมากค่ะ
อ่า ต่อไปนะคะ เราจะเขาเรียกว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่าคัดเบ้าเนาะ มันจะทำให้ตาเราดูคมขึ้นและโตขึ้นก็คือใช้สีที่เข้ม สีนี้นะคะ สีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะใช้แปรงนะ แต่ปกติเราใช้นิ้วนะคะ สีนี้นะคะ คือเวลาทาค่ะทาให้มันมาแค่ขอบตรงนี้นิดเดียวเองนะ ถึงแค่ตรงเนี้ยสามเหลี่ยมเนี่ย ตึ๊ก ตึ๊กเนี่ยค่ะ ตึ๊กเนี่ยแล้วเราก็ค่อยเบรนมัน อ่า เราได้หนึ่งข้างแล้วเนาะ ตาเราก็จะคมขึ้นมานิดนึง แล้วก็อีกข้างหนึ่ง อย่าเข้ามาจนถึงกึ่งกลางตานะคะ อยู่แค่ตรงริมริมขอบตาตรงเนี้ยค่ะ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมอะค่ะ อยากให้มันเนียนก็ใช้นิ้วแบบเบรนเบรนมัน เราเอาสีม่วงเนี่ย ที่สีดำเข้มเนี่ยไปเขียนคิ้วได้นะคะ เอาไปแบบทำให้คิ้วมันดูเข้มๆขึ้นมาอีกนิดนึง เนี่ยค่ะ เพราะว่าสีคิ้วเนี่ยมันจะได้เข้ากับตาเรา แต่ว่าไม่ใช่แบบเอาสีม่วงอะไรอย่างนี้นะคะ คือเอาสีเข้มๆอะค่ะ สีสุดท้ายอะค่ะ เห็นไหมคะ คือเราเป็นคนไม่ไม่ไม่ชอบแบบเขียนคิ้วหนาๆนะคะ เพราะมันถ้าเราเขียนคิ้วหนาๆเนี่ยจะทำให้เราดูมีอายุทำให้เรา แล้วก็คิ้วที่เส้นเล็กๆอะไรแบบนั้นมันจะทำให้เราดูเป็นคนมีอายุ เพราะฉะนั้นอย่าไปอย่าเขียนคิ้วเยอะนะคะ คิ้วให้พยายามให้เป็นธรรมชาติมากที่สุด เราไม่ได้สักคิ้ว เราไม่ได้กันคิ้วเลยนะคะ คือคิ้วเราเนี่ยมันร่วงไปตามตามอายุ คือพออายุเยอะแล้วเนี่ยคิ้วก็ร่วง ผมก็ร่วงอะไรก็ร่วงหมด พอยิ่งเมโนพอสไม่มีประจำเดือนเป็นผู้หญิง เหมือนผู้หญิงแบบหมดประจำเดือนมาแล้วอายุเหมือนผู้หญิงอายุหกสิบอะคิ้วก็จะร่วงไปเนาะแล้วก็ เราเป็นคนไม่ทำอะไรกับคิ้วมาตั้งแต่เด็กๆวัยรุ่นแล้วนะคะ เพราะเรามีความรู้สึกว่าส่วนตัวเรานะ คนที่เขียนคิ้วเยอะๆที่โกนคิ้วไปหมดเลย แล้วเขียนคิ้วอะมันจะทำให้เราดูมีอายุทำให้เราดูเป็นคนที่แบบเป็นผู้หญิงมีอายุแล้วหน้ามันจะแข็ง หน้ามันจะดูไม่ซอฟต์เนาะแล้วก็เราก็จะไม่คือแต่สมัยนี้การสักคิ้วเนี่ยมันมีสามมิติสี่มิติอะไรเยอะแยะมากเลยเนาะมันดูสวยขึ้นเนาะ ก็เป็นทางเลือกของสาวๆที่ไปสักคิ้วแต่เราจะบอกเลยว่า ถ้าเราอยากจะให้ใครเห็นหน้าเราจริงๆอะเรียวๆอะแล้วมันดูธรรมชาติก็พยายามทำหน้าให้ธรรมชาติมากที่สุดแล้วเวลาที่เราอายุเยอะเราจะดูเป็นคนที่ไม่แก่เราจะดูเด็กอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นเราก็ไม่เคยทำอะไรกับคิ้ว ไม่ไม่สักคิ้วแล้วก็จะไม่เขียนคิ้วเยอะ ก็เนี่ยคิ้วก็แค่นี้เองคิ้วนี่คือไม่ได้ทำอะไรเลย คิ้วดั้งเดิม มีคิ้วดั้งเดิมมีแต่ว่าบางลงเพราะว่าอายุเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าคนที่เขาไม่มีคิ้ว แต่ถ้าคนที่ไม่มีคิ้วก็ก็เขียนได้นะคะ แต่แต่อย่าไปเขียนให้แบบ คือก็ฝึกเขียนให้มันดูธรรมชาติเนาะแล้วก็อาจจะไปสักก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้เขามีสักเยอะเนาะสักแบบหลายวิธีดูธรรมชาติเยอะขึ้นเนาะเนี่ยคิ้วเรามันก็จะดูเข้มแล้ว แต่มันถ้าเราดูหน้าจริง ๆ เราจะดูคิ้วเราปกติมากเหมือนเราไม่ได้เขียนอะไรเลยเนาะเอาสีจากที่เราเราเขียนตาครั้งสุดท้ายตรงนี้นะคะ สีสุดท้ายที่สีเข้มสุดอะเอามาเขียนคิ้วนะคะ เขียนตามคิ้วเราอะปัดปัดมันจะไม่ให้มันเข้มขึ้น คิ้วเราก็ไม่เท่ากันด้วยนะ <laughs> ข้างนี้ข้างนี้สั้นกว่าข้างนี้ เนี่ยเนี่ยได้คิ้วแล้ว ต่อไปก็คืออายไลเนอร์เนาะอายไลเนอร์เนี่ยก็คือ เออมันจะทำให้ตาเราดูชัดขึ้นเนาะแล้วก็คมขึ้น คืออายไลเนอร์ใช้ของอะไรก็ได้ แต่ใช้ให้มันยี่ห้อดีๆ แล้วก็ดูด้วยว่ามีสารเคมีอะไรกับตาเราไหม มันปลอดภัยไหม เอ่อเพราะว่ามันอยู่ใกล้ตาเรานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้ก็ดูนิดนึงว่ามันปลอดภัยไหม เราก็ใช้อันนี้ค่ะอายไลเนอร์เนาะไปเลือกใช้ตามที่เราชอบอะค่ะอะไรก็ได้ เพราะว่าบางคนความถูกใจไม่เหมือนกันเนาะ ก็กรีดอายไลเนอร์นะคะ กรีดตรงขอบตาเราไม่สามารถทำได้เพราะว่ากล้องมัน เราขอทำกับ กระจก เขียนให้ชิดขนตาที่สุด อ่ะ เราให้ดูแค่คร่าวๆที่พวกเราดูตรงนี้เราไม่เห็นจะดูที่กระจก คืออายไลเนอร์เรากรีดให้มันชิดขนตาเรามากที่สุดอะค่ะ ไม่ต้องกรีดหนามากนะคะ เอาบางๆ พอเรากรีดอายไลเนอร์แล้วใช่ไหมคะ อายไลเนอร์ข้างบนเราจะกรีดไม่เยอะนะคะ บางครั้งแล้วแต่เราชอบบางครั้งเราอยากแต่งหน้าเข้มเราก็กรีดเยอะๆเนาะ แต่อันนี้เราจะแต่งหน้าบางๆ แล้วก็จะกรีดนิดหน่อยให้มันชิดขนตามากที่สุดเลยให้มัน พอหลังจากเรากรีดอายไลเนอร์เราก็ใช้ไอ้ตัวเนี้ย blend มันใช้สีเนี้ยก็ได้ค่ะ สีที่เราใช้เมื่อกี้สีสุดท้ายที่เราเขียนคิ้วอะเนี่ยจิ้มจิ้มเข้าไปเนี่ย จิ้มจิ้ม แล้วเราก็ blend blend มัน blend ให้มันแบบเนียนๆเนี่ยค่ะ เราได้แล้ว ตาเราก็จะดูโตเห็นไหมคะ ตาเราจะดูโตขึ้นเห็นไหมคะ อ่ะต่อไปขอบตาล่าง ขอบตาล่างเราก็ใช้สี อันนี้นี่แหละค่ะ สีเดียวกันนี่แหละค่ะ ใส่เข้าไป จืด ไม่ต้องทาเข้าไปเยอะนะคะ ทาแค่ขอบขอบริมริมแค่นี้นะคะ ตาเราจะได้ดูโต ถ้าเราตาทาถึงตรงนี้ตาจะดูเล็กลง ทาถึงแค่ครึ่งครึ่งตาค่ะ ถึงลูกตาดำอะค่ะ แค่นี้ค่ะ ไม่ต้องทาเข้าไปถึงนี้นะคะ มันทำให้ให้ดูเราตาเล็ก ไหมคะ นี่ นี่ตาเราก็จะดูโตขึ้นเห็นไหมคะ ตาดูโตขึ้น เห็นไหม นี่เอาไปเขียนคิ้วได้อีก <laughs> เนี่ยค่ะ แต่งง่ายๆ ถ้าแต่งทุกวันเดี๋ยวเราก็ชินเนาะ เนี่ยค่ะ ตาเราจะโตขึ้น เปลือกตาดูมันดูตาเรามีมิติมากขึ้นก็คือการใช้ไฮไลท์แต้มเข้าไปอีก ใช้ไฮไลท์สีนี้ หรือสี ใช้ไฮไลท์สีนี้นะคะ เนี่ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็แตะตรงเนี่ยกลางตาเนี่ยค่ะ เห็นไหม เนี่ยค่ะไม่ดูให้ตาเราดูมีแบบ ดูมีมิติดูแบบวิ้งวิ้งหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ แตะที่หัวตานิดนึงเห็นไหมแตะที่หัวตาเห็นไหมคะ มันก็จะดูวิ้งวิ้งหน่อย นี่ เนี่ยค่ะ มาสคาร่าเราก็ใช้ของ Sephora ค่ะ Sephora นะคะ Sephora ค่ะ เราไม่ดัดขนตานะคะ เพราะว่าตาเราขนตาเรางอนอยู่แล้ว ก็ปัดง่ายๆเอง ไม่ต้องติดขนตานะคะ ถ้าเมื่อไหร่ติดขนตาก็คือจะดูแต่งหน้าแล้วดูไม่ธรรมชาติเลยนะคะ ก็จะดูแบบสวยเปรี้ยวไปอีกแบบนึง แต่ว่ามันก็จะดูไม่ได้แบบใสๆเนาะ เพราะว่าเพื่อนๆอยากได้แต่งหน้าแบบใสๆธรรมชาติก็แบบนี้เลยนะคะ คือเราเพิ่งเปิดไฟเมื่อกี้เราปิดไฟแต่งหน้า ได้ไงเนี่ย แตะๆขนตาล่างก็แตะๆนี่เราก็ได้ตาเรียบร้อยแล้วนะคะ แก้มแก้มแก้มตาเราก็จะแบบไบรท์ขึ้นมาเลยเนาะ ตาโตเลย แต่งง่ายๆไม่ต้องแต่งเข้มเนี่ยค่ะ ตาก็โตแล้วเห็นไหมไหนตาโตแล้วตาไบรท์มาก สีม่วงนะวันนี้โทนสีม่วง ใช้ blush on สีออกชมพูพีชพีชเราก็อย่าไปชมพูมาก เพราะว่าถ้าชมพูมากมันก็จะดูแบบเป็นผู้หญิงที่มีอายุนิดนึง เราก็จะเอาพีชพีชเพื่อให้เราดูหน้าแบบเด็กๆใสๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอะสีม่วงเราชอบใช้กับสีนี้ คือจะบอกว่าอันนี้เราใช้แบบบ่อยมากแล้วเราชอบมากเลย เราเราไปเที่ยวฮ่องกงแล้วเราซื้อมา ดูดิ <laughs> มันขี้เหร่มากเลยค่ะทุกคนมันเละเทะมากเลย คือเราใช้มันเดินทาง อันนี้ก็ม่วงเหมือนกันเห็นไหม เราเป็นคนชอบแต่งหน้าโทนสีม่วงๆอะค่ะ ออกม่วงๆแล้วก็ earth tone อะไรเงี้ย ดูสิ เละเชียวเราชอบสีเนี้ยมันจะเป็นสีที่ออกพีชแล้วก็จะเป็นสีที่ไม่ bright มากเนาะ มันจะทำให้หน้าเลื่อนๆ บางคนเขาก็จะแบบเอ่อ contour หน้าเนาะเขาเรียกว่าอะไรอะที่ทำให้หน้าแบบเนี้ย แต่ว่า คือถ้าเราแต่งหน้าเข้มๆอะคือมัน เวลาเราออก ถ่ายรูปหรืออย่างเงี้ยเราต้องแต่งหนาๆนะเพราะว่ามันจะทำให้หน้าเราดูสวย เพราะว่ามันต้องใช้แสงใช้กล้อง แต่ถ้าเราแต่งหน้าออกไปชีวิตประจำวันเราไม่ต้องไปแบบ contour หรืออะไรเยอะแยะมากมายนะมันจะทำให้หน้าเราดูหนามากเลยแล้ว มันก็จะหลอกๆอะไรอย่างเงี้ยต่อไปเราจะใช้อันนี้นะคะ คือขี้เหร่มากเลยนะคะปกติบางทีก็ใช้สีนี้เนาะ blush on ของ Estee ก็ได้แต่ว่าบางทีมันมันชมพูไปเราไม่ชอบ เราชอบแบบให้ดูหน้าแบบธรรมชาติ สี blush on มัน ใช้สีนี้นะคะขี้เหร่หน่อยนะคะ เวลาแต่งก็ยิ้ม ดูโหนกแก้มแต่งคือเวลาปัดก็ยังเฉียงเนี้ยค่ะ แล้วปัดแล้วก็ยังเฉียงเนาะ ปัดไป ธรรมดาธรรมดาค่ะ นี่ ตอนนี้เราได้แก้แก้เราได้แก้มเรามาแล้วนะคะ นี่เห็นไหม อืม ทาเข้ามาในนี้หน่อยได้ดูแบบ เป็นคนแก้มชมพูเด็กๆทาให้มันเลยมาตรงนี้นิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ ทาเหมือนแบบยาวไปอย่างนี้ก็ได้เนาะมันจะได้ดูแบบอุ้ยแก้มชมพูแล้วเลือดเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยนี่ ได้ตาได้คิ้วได้แก้มที่แบบง่ายๆมากแล้วนะคะเห็นไหม ต่อไป ทาลิปสติกค่ะทาลิปสติก Bobbi Brown สีนี้ประจำ เราเป็นคนชอบแต่งหน้า earth tone นะคะการแต่งหน้า earth tone เนี่ยมันทำให้เราดู เป็นหน้าธรรมชาติดูไม่หลอกและดูแบบโอ้เป็นผู้หญิง elegant มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแล้วมัน ดูเป็นผู้หญิงแบบ อืมเซ็กซี่ปนความมุ้งมิ้งน่ารักแล้วก็ elegant คือผสมอยู่ในในในอันเดียวกันนะคะเราคิดว่าแบบนั้นนะส่วนตัวเรานะ คือปากเราแห้งมากเลย ก็ทาลงไปธรรมดา Bobbi Brown นี่นะคะของ Bobbi Brown นะ ใช้เนี่ยของ Bobbi Brown สีนี้เราใช้มาลิปเนี่ยเราใช้ลิปเนี่ยอันนี้เราใช้มาสามปีแล้วนะ Bobbi Brown เนี่ย พอเราแต่งหน้าบางไงมันไม่เปลืองเครื่องสำอาง ทาปกติค่ะ บางไป และถ้าใครปากบางแนะนำให้ทาลิปสติกลิปสติกเกินปากมานิดนึง เราก็ใช้สีนี้เนี่ยเราชอบใช้ลิปสติกสีแบบประมาณอย่างเงี้ยค่ะ earth tone อะไรเงี้ยน้ำตาลน้ำตาลเงี้ยค่ะ ก็ทาทับเข้าไปอีก อันนี้มันจะเป็นคล้ายๆสี matte มันก็คือเราชอบใช้ลิปสี matte เนาะ มันก็จะทำให้มันดูแล้วมันติดทนนานแล้วมันดูเซ็กซี่เนาะ ทาทา นี่ แล้วแต่นะคะความชอบของใครจะใช้พู่กันทาปากหรือจะไม่ใช้ก็ได้นะแต่เราอย่างเงี้ยคือเราเราใช้จนชิน คือเราแบบชินปากแล้วเราปากเราค่อนข้างที่จะแบบมีขอบชัดเราก็เลยปื๊ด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  ปกติเราแต่งหน้าแค่ห้านาทีเองนะนี่เราคือแต่งให้ให้ทุกคนดูให้เพื่อนๆดูมันก็เลยดูช้าเนาะ เนี่ยทุกคน ได้แล้วค่ะ หน้าหนึ่งหน้าออกไปงานเช้างานเย็นก็เติมเอานะคะ อยากจะได้เข้มเนี่ยจริงๆแล้วเราเราว่าเราแต่งบางมากจะออกมาดูมันเข้มมากเลย นี่นะคะทุกคน ก็ได้แล้วนะคะหน้าลุคนี้ ก็จะออกแบบ earth tone แต่ออกแบบ ม่วงนิดๆพีชนิดๆผสมกัน <laughs> ไม่รู้ผสมมาเป็นอะไรแต่เนี่ยคือเราชอบแต่งหน้าสไตล์แบบนี้ค่ะคือ ไม่สีให้มันเป็นแบบ earth tone ให้มัน มันกลืนดูธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเป็นสไตล์แบบม่วงๆน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะใช้เวลาถ้าเราแต่งทุกวันนะคะเราใช้เวลาแค่ห้านาทีเอง แล้วก็ออกไปทำงานออกไปทำกิจกรรมออกไปเที่ยวออกไปไหนก็ได้แล้วโดยที่หน้าเราดูธรรมชาติดูไม่แบบไม่เยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นี่นะคะจัดให้แล้วนะคะสำหรับ เอ่อน้องที่อยากดูว่าดูวิธีการแต่งหน้าของเราเนาะ แบบง่ายๆแล้วก็ดูธรรมชาตินะ ก็วันนี้จัดให้แล้วนะคะแต่งให้แล้วนะคะ ก็นี่ก็คือลุคที่เราแต่งหน้าประจำทุกวันง่ายๆห้านาทีเสร็จเนาะไปไปปัดปัดนะคะก็หวังว่า น้องที่ขอมานะคะหรือใครที่ดูนะคะคุณผู้หญิง หรือใครก็แล้วแต่หรือคุณผู้ชายนะคะก็ถ้าชอบก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ก็บอกอยากให้เราทำอะไรก็บอกได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะมาแต่งหน้ารอบหน้าสีน้ำตาลให้ดูนะคะอันนี้มันจะออกเป็นสีม่วงเนาะ แต่มันก็จะไม่แตกต่างกันมากนะคะก็เนี่ยค่ะไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเนาะแต่ถ้าแต่งมากเกินเกินความพอดีมันก็จะดูแบบ ดูเยอะเกินอะไรเงี้ยเราก็เอาพอดีพอดีสวยแบบพอดีเนาะแล้วก็สวยในแบบในวัยของเราเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามและรับชมนะคะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ